ใช่นี่ คือเต็มกระบะรถเลยสินะ
สิลงบ้านน้องเมฆพุ่นแหล้วสิลงลาว้ใต้อ่า
โอ เอาสัน
แล้วบ่ บ่ไปนำกันบ่
บ่ไปไม่ได้สิฝากของน้ำ
มีแต่สิฝากของไปนำมันแหละ
โอ
ก็หาอยู่แถวนี้แหละพอได้คานุ่มน้องพิงก็พอ
้ เออเก็บเวียกเก็บงานแถวนี้
เอ
เก็บเวียก
อก็
นะก็
เก็บงานถ่าอยู่ทีมงานแถวนี้ก็พอแหละ
ดีแล้ว ไปไปบ่ได้ก็
<coughs>
มีของแล้วไปนำ
แม่น
อืม
ฝากสิ่งของอะไรไปนำพอดี
ฝากไปเออ
โดยโดยโดย
อ่ะเนาะกะวันนี้จะได้ฝากของ นำบอดี้ทำบุญร่วมกันเนาะทั้งพี่ สิริวัลอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทั้งสบุญซื้อข้าว
อื
ให้ไปให้บอดี้แจกจ่ายคนทางลาวใต้เนาะหรือว่าทางปากเซเพิ่นแหละ
ม โอ้โดยโดยพี่ศิริวัลผู้เก่านั่น
โดย
พี่
บ่
พี่ใจดี
โดยผู้เก่า
โอ้ลุยเลยบ่
แม่น
ดูเลย
โอ
เพราะว่าข่อยสายจวดได้
้
เจ้าไปเปิดท้ายบ่
ข่อยนะ
มามา
แน่นี่
คันเลย เข้าน้ำซาปลาเพิ่นใหม่บัดเลยบัด
เจ้าจัด เด้อพอดีเด้อยันว่ามันพอว่า
โดยโดยได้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 เดี๋ยวผมจะ
อ่า
โอ้สิไปสองหนุ่มดิ
แม่นไปเลยมอมอใกล้ๆสงกรานต์ อืม
มาคือสิดอก
<laughs>
ฮะ
ห่วยว่าพอดีเนาะ
โอ้มามาลองให้ดีใจ
<laughs> จก จกเออจกมาให้เห็นป่านนี้ว่าจกคือเนาะ
ก็คือสิดอกเนาะ
โอ้
อ่าพี่เพิ่นก็ได้ฝากเงินมา ให้ค่าน้ำมันเนาะ
อืม
ให้ทางบอดี้หนึ่งพันบาท
โอ้โดย
อ่าตุ่ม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 
จุ๊บจุ๊บ
ตึ
<laughs> อ่าเสียงมันนี่คือยังบ่สดใสเด้อมันนี่กะ
ยังตึ
ยังแหบๆอยู่ให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เบิดสุสุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับช่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้นัดกันกับทีมงานเนาะมาอยู่ที่ ห้านของเบาเตียงให้พี่น้องเอ้ย
สุบ
ที่ผู้ที่โชคดีได้รับเข้าเนาะ
แม่พ่อไปแล้ว
อืมอืม
พอแล้วพอแล้ว
จักพ่อยังได้นะเบิ่งดูหาพ่อยังอะนะ
พอแล้วนะ
พ่อน้องยังน้อนะ
พอแล้วแล้วนะ
อุ่น
เตียงก็มาแล้วผม
มาเตียงกลับมาแล้วมาแต่ว่านนี่ได้หน้าเตียง
อืม
อืมโอเคจอดนี่แถวนี้ก็ได้
เอาที่เราต้อง กลับ
แม่แม่ลูกไปละแม่ลูกไปละ
กลับหัวไปพุ่น เนาะ
กลับทางไหนก็ได้ เอาข้างๆกันได้ก็ได้
ครับ
เจียงมา
ว่ามันมันจะได้แบบว่าห่มอยู่หั่นแล้วก็
หน่อย
คนนั้น
ที่ให้ผู้เดียวล่ะ
นั่นก็สิอันนั้นเลยเบิ่งแล้วพักก่อนเนาะ
ได้ยินแต่เสียงจะแจจะแจอยู่นี่อ่ะสบายดีป่ะลุงนะลูก
ไม่รู้
ฮะ
ใครอ่ะ
สบายดี
โดย สาวหัวยอง
เจียงมาป่ะ
น้อยลูก
ใช่ได้
หือ
ของเต็มรถเด้อนี่
โอ้โธ่
อ๋อตู้เพิ่นสิมีพื้นที่อัน
เนาะ
ให้เฮาใส่ เครื่องอยู่บ่นี่
แม่พูดจังมาก
หืม
หือ
แม่มาพูดจัง
เออ
มาแล้ว
นั่นมาพูดจังละ
อืม
มาแล้ว
เจนอนมา
ฮะ
เจนอนมา
โอเค
จังเลยกูบ่ได้นอนรัดในจังไรปะ
ไป เดี๋ยวเราเบิ่ง
ลงมาลูกบาดนี้ ลงมาเด้อ
แม่
ฮะ
โอ้โอ้เลย
ไปบิวไปเบิ่งปะอาสะเกิดก่อน มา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 ลงมาลงมา
ให้มันขยับเข้าให้มันวิทมเนาะมันจังสิได้เปิดท้ายมันอยู่ห่ม
อืม
ได้บ่
ได้อยู่ดอกข้าเดียว ขอทนแดดทนฝนนะ มันจังเก่งกะเนาะพิงเนาะ ไปเลย ไปเลยไปเลย ปิดเลยปิดเลย โอเค เขาดอกเขาห่มไว้ ปลาโตของ เน็ตอัดได้นี่ กระสอบ รุ่นเมียลูกเมียอะไรนี่เลยล่ะนี่ เสียง แปลกๆวันนี้เสียงแหมๆเฮ้ยคือเงียบๆสบายดีเด้อเนาะ
มันยังมันนี่ลูก มีมันยังเป็นไข้บ่นี่
แม่นเป็นวัด
โอ้
เป็นวัด
ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
โดยสบายดี
ยุลิกันยังหัวห้อนวุบอยู่ไหนกัน
หัวห้อนวานนี่แต่ว่านี่หันไข้แน่แล้วมันนี่
ใช่กันมัน
พอก็แม่หาเสียงชีไข้แน่หน่อยนึง
แม่ก็ให้
คนบ่สบายแล้ว
ใช่
เออ
เออ
มาพ่อหมอเตียงเนาะ อ๋อคือ
โดย ฮะ
ไม่ยังอ่ะนะ
ไม่ไม่ไม่สัมภาษณ์
โอ้ <laughs> ดื่มไม่ไม่ยังไงเนาะ เฮ้ยบิวอยู่ไหนไม่ได้ดกนะเอ้ยบิวน่ะ เอาดินะเอื้อยไป
เดี๋ยวนี่สิไป
ฮะ
กรุงเทพบ่คือกระเป๋ากระสอบลายๆไปสิ
ว้า ว้าย
ใกล้ๆคือลูกเมียอะไรนี้อยู่
เอากระสอบลายๆสิก็เห็นแต่สิลงกรุงเทพแล้วเนาะ
แบบฮุบเสื้อผ้า ไปรับคนมาแต่ไทย
แม่น
ไปสินะบ่แม่นไปกรุงเทพรับคนมาแต่ไทย
ของมาแต่ไทย
แม่นทง
ไปเอามาที่ไทยสิแก้ไปไทยอยู่ว่าติ
ทง
ว่า
แปลไม้ไทยบ่เนี่ยนะ
เอามาแต่มุกดาหารไว้ฮะ
โอ
ปล
ไปแก้เอา
้
ไม่เห็นนั่นแหละ
า
เลย ไม่เพลงเพิ่นฝากมาไปแจกจ่ายพี่น้องนี่แหละ
แม่พุ่นน่ะเจ้านางคู่กับเราพุ่นน่ะ
นะ
ข่อยอัน
เป็นไข่แล้วบ่อยากใกล้บ่
นี่นางนี่เจ้า
โอ้โห
เออนางคนละฟังกันเลย
นางก็ได้ฟังลมมาเลย
เฮ็ดว่าไอ้เฮ็ดว่าวลีเราบ่อยากใกล้แล้วเป็นไข่
อืม
ยังบริเช่าอยู่นี่คือคือ
สิสิไปใช้นี่ คือเต็มกระบะรถเลยสินะ เอาอีกคือแน่เจ้ากันเนาะ
โอ้โหดีเลยนี่ติ
ปล่อยมันคนอันตัวคนบ่เป็นครับ
เอาเจ้าก็อย่าตัวเจ้าก็
เออ
ถึงมีอะไรดีๆไปจักแสบบ่
โดยมันสิลงมันสิลงบ้านน้องเมฆพุ่นแหล้วมันสิลงลาวใต้อ่า
โอ้
เออสิลงไปแจกจ่ายพี่น้องทั้งพุทธ
เปลี่ยนทิศเบิ่งเนาะ
แม่นเพราะว่าเทโปนเขาก็ไปเรื่อยเลยเด้ไปลงมาจนคันว่าทางก็สิโกนเลยนะ
อืม โกนแล้วข่อยวะ
แม่
<laughs>
เนาะ
นแหละ
ว่าทางกับโกนนะ
พี่น้องเพิ่นก็ส่งมาหลายว่าโอ้ยเปลี่ยนไปแน่ว่าสิลงไปทางพุ่นแน่เห็นบ่เตียงไป เปิดเขตใหม่
อ
มันก็
ก็หลายแล้วเนาะ
ืม
แม่นมันก็พี่น้องก็น่าสงสารหลายแล้วก็เพิ่นยังบ่ได้รับการช่วยเหลือหั้นนะ
โดย
พี่น้องเพิ่นก็ยังให้ลงไป เปลี่ยนทิศลงไปซอยแบ่งปันทางนั้นแน่ว่าซั่นื
อ ม
ก็เลยสิ
ลงไป
ลงไปพุทธ
โดยสิไปจะคนมานี่
สิไปกับบ่ยาวเพิ่นสองคนแหละ
โอ้
เดิน
บ่
ยไป
ทางสองคน
ยาวก็ยังอยู่เชโปนพุ่นเดี๋ยวนี้
โอ
เอ้า
้
บ่ยาวก็จะสินั่งรถโดยสารลงมา
ลง
เอ
แล้วก็สิแล้วก็
มาแต่เซโปนสิ
อ
สิยาวไปพุ่นเลย
ลงมาแต่เหนือ
เออสิจะลงลงใต้
สัตว์ใต้ต่อบ่ยาว
สิสใต้
บัดนี้
ปาดโธ่
ต่อ ปา
แม่น
ดโต
สุดเหนือสุดใต้เลย
สุดเหนือสุดใต้เลยแต่เราลงมาหรือว่าเดี๋ยวนี้
ก็จังว่าทักว่างๆหนึงอะเพิ่นว่าประมาณเที่ยงเพิ่นว่า
อืม
วันเที่ยงฮอด
แม่นประมาณเที่ยงเที่ยง
ก็ขึ้นบ้านน้องน้ำบ่
แม่นเพิ่นถ่ายขึ้นบ้านน้องน้ำขึ้นบ้านน้องน้ำแล้วแล้วก็
อ๋อ เห็น
ได้ลงมา
เพิ่นถ่ายลงคือว่าขึ้นบ้านน้องน้ำมานี่
โดย
อาชีไปสองหนุ่มมานี่
สองหนุ่มแต่บ่เตียงก็ว่าสิจักมื้อใดเพิ่นว่าสิตามไปอยู่หั่นก็ได้
ลงไปหลัง
อืมไปก่อนพอเพิ่นหาสิลงมาเพิ่นหาสิขึ้น
แต่ว่าลองหา หาลงมา
มาเนาะ
มาเนาะ โดยโดย
<laughs> เออแต่บ่
เอาสัน
บ่ไปนำกันบ่
บ่ไปไม่ได้สิฝากของนำ
มีแต่สิฝากของไปนำมันแหละ
โอ้ผ่านยังเฮ้ย
ฝากแต่ฝากแต่ของพอเนาะ
ฮะ ฝากแต่ของทำบุญร่วมกันพอ
โอ้ลอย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 
โดย เพราะว่าคือฮู้นั่นแหละ
สาธุบุญ
บุญถึงกัน
บุญถึงกันบ่ไปก็ได้ฮอด <laughs>
เออยังมาฮอด
โดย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 
เออ
ไปย่อมช่วงนี้ อย่างหนึ่งก็คือว่าอะไรขึ้นเหนือก็บ่ได้ไปน้ำหมู่ไปใต้ก็บ่ได้ไป
แม่น
เข้าใจอยู่เข้าใจ
เพราะว่าเฮาเมนอ่อนแบบไปแพ็คคู่
เออ
ลำบาก
แม่นลำบาก
อืมไปต้องไปแบบ คันบ่มีลูกน้อยนั่นไปง่ายอยู่ไปสองคนก็ได้อยู่
แม่นแต่ว่าเฮาก็ต้อง
แม่น
วันละลอยน้องพิงใหญ่อีกสักหน่อยก่อนถ้ามีโอกาสได้ไปจังว่า
โดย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 
แล้วเพิ่นบัดตอนคืนเพิ่นบ่นอนนำไผเลยน้องปีน่ะ
แม่นว่าช่วงนี้เพิ่นเรียนแน่
แต่กลางเว้นกลางเว้นก็พอได้อยู่
ตอนเว้นนี่ไล่จะไปกลับนั่นได้แต่ว่าไปนอนค้างคืนนี่บ่ได้
กลางคืนนี่บ่ได้เลยล่ะกลางคืนนี่
อืมโดยโดยโดย
กับอย่างหนึ่งก็เพิ่นยังน้อยเฮายังบ่กล้าปะเพิ่น
โดย
ก็หาอยู่แถวนี้แหละพอได้คานมน้องพิงก็พอ <laughs>
<laughs> เออเก็บเวียกเก็บงานแถวนี้
เอ
เก็บเวียก
อก็
นะก็
เก็บงานถ้าอยู่ทีมงานแถวนี้ก็พอแหละ
ดีแล้ว ไปไปบ่ได้ก็ มีของแล้วไปนำ
<coughs> แม่น
อืม
ฝากสิ่งของอะไรไปนำพอดี
ฝากไปเออ
โดยโดยโดย
นะเนาะกะวันนี้สิได้ฝากของ นำบอดี้ทำบุญร่วมกันเนาะทั้งพี่ สิริวัลอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทางสบุญซื้อข้าว
อื
ให้ไปให้บอดี้แจกจ่ายคนทางลาวใต้เนาะหรือว่าทางปากเซเพิ่นแหละ
ม โอ้โดยโดยพี่ศิริวัลผู้เก่านั่น
โดย
พี่
บ่
พี่ใจดี
โดยผู้เก่า
โอ้
แม่น <laughs> พี่ใจดีพี่
อ่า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 
เนาะ
ได้ยินได้
ใจดีใจบุญ
ได้ยินชื่อเสียงเพิ่นแต่ดนเลยเนาะ
แม่น
แม่นเพิ่นกะ
อ่าเอื้อยเพิ่นนี่ก็ยังเออเพิ่นก็ยังบ่ปะบ่ถิ่มอยู่เพิ่นก็ยัง
ยังยังบ่
แม่น
ทำบุญคือ
ปะบ่ถิ่มสบุญ
เพิ่น
เก่า
ซอยมาตลอด
คือ ซอยมาตลอด
อืม
ทั้งเหนือทั้งใต้
เจ้าเจ้าเจ้า
เป็นอะไรแบบอยาก
แล้วลูก
ทำบุญย้อนหลังวันเกิดวันที่หนึ่งผ่านมา
วันที่หนึ่ง
โอ้หนึ่งเมษานี่บ่
แม่นหนึ่งเมษายนนี่แต่ว่าเพิ่นทำบุญได้อยู่วัดบ้านเฮาซื้อพะล่มไปถวายสามเนาะสามตัวเนาะ
โอ้
แล้วก็
แล้วก็ถวายเงิน
เงิน ปัจจัยเงิน
ปัจจัยอยู่หนึ่งหมื่นห้า
เงินห้า
ได้
อืม
โดยลูกเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อตกเลยลูกเด้อ
สั่งกันได้สั่งกุฏิอะ
เจ้าเจ้าเจ้า
แต่วันนี้เพิ่นอยากทำบุญ
เจ้า
ย้อนหลังอีกเนาะอยู่ในก้นรถเพิ่นแหละมีแต่เข้าเลย
โอ้
ป้าสันบ่อยากเสียเวลาทั้งหมดนี้ยันว่ามีนัดมีหมาย
ฮะ โดยลูก
ยาวยาวเลยบ่
โดยยาวเลย
เด้อไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งมาดิ
มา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 
<laughs> โดย
ไปลูกเบิ่งเด้อ
สิเตรียมรถเจ้าเลยบ่จัก
อ่ะบ่มีช่องว่างให้อยู่
มีช่องว่างอยู่บ่
มีอยู่บ่
ยังมีอยู่
โอ้ ว่าว่าได้บ่ลีว่า
ยังเหลือ
<laughs>
มีอยู่นะ
เอ้ยยังเหลือช่องว่างให้อยู่นี่เด้
เออ
ยังหลายอยู่
เอาเปิดเปิดเปิดจ้ะ
เลยเลย เป็นกระสอบหรอกว่าดิ
เป็นกระสอบนะ
โอ้โห
บัวลายบ่น้อย
<laughs> เศร้าห้า
ป้า
บัวลายบ่น้อยก็สมควรอยู่
เศร้าห้าสอบ
คือจะเข้าไปเลยนี่เนาะ
โดยเพราะว่าพี่เพิ่นว่าเห็นคลิปว่า
เน้นเข้า
หมู่บ้านไผ่ใหม่อ่ะ
โอ้แม่นแม่นแม่น
เรียนว่าเจ้าไปฮอดไปถึง
แม่นก็ก็เบิ่งแล้วว่าช่วงช่วงที่ได้ไปฮอดอยู่เบิ่งตัวจริงก่อน
โดย
เออก็ได้คุยกับบ่เตียงเพิ่น
อืม โดย อ่ะเนาะแมนเบิด
บ่
แหละบ่ดีเอ้ย
บอกแดดได้ดูฮะ
เป็นไข้ตื้มนะ
เดี๋ยว
ฮะไข่ด้วย
ฮะ เอ
เขาดีน้ำเอื้อยดุกล่ะ
อ
แมนเบิดเลยบ่ดีเอ้ย
ต้องหาต้องหาสอบเนาะ
โดยเศร้าหาสอบสอบละหาโลคือเคย
เออ
แจกทั่วไป
เข้าอย่างดีเลยเด้พี่น้องเพราะว่าเข้ามาแต่แต่ไทยเนาะ
เขา แมน
เออหลายคนเพิ่นได้หนึ่งกินแล้วก็หอมเพิ่นว่ะ
เออ แมน
เข้าอันนี้หั่นนะ
เขายังดีเลย
คักๆๆมีแต่ลุยเลยบ่
ดูเลย
โอ
เพราะว่าข่อยสายจวดได้
้
เปิดท้ายป่ะ
ข่อยนะ
มามา
เปิดท้ายป่ะ
เออเออเปิดเปิดก็ดีเปิดให้นี่
<laughs> อยากใช่อีกดิ
แต่ว่าชุดได้บ่เป็นหยังจนแล้วมันมีแต่ อันนี้ เสื้อผ้าอันนี้ฮะ
อืมเป็น
อืม
สภา
เสื้อผ้ามือสอง
โดย
อีแล้วได้เข้าไปเจ
คอยเล่นเนาะคอยเล่น
แมน
เพราะว่าเอ่อ
โอ้ตัวนี้แหละเนาะ
หมู่บ้านเพิ่นไฟไหม้
เป็นพันแน่นี่
ทันเลย ข้าวน้ำซาปลาเพิ่นไหม้บัดเลยบัด
เจ้าจัด เลิกพอดีเด้อเงินว่ามันพอว่า
โดยโดยได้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  อ้าแดดบัด
เน็ต อ่า
โอ้สิไปสองหนุ่มดิ
แม่นไปเลยมอๆใกล้ๆสงกรานต์แล้วสิมาอ่า
โอ้ย
ใกล้สงกรานต์แล้วเด้
อืม อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ
แม่
เกือบอาทิตย์นะ มา ตกเลยลูก
อ่า โอ้ยคักคักคัก
ค่ะก็
คักแล้วได้เข้าไปแจกพี่น้องเฮานี่
แล้วครับแล้ว
อ่า
รถตัวนี้บ่
เปิดตอนนี้ได้สาวหาโซ
บ่ บอรี่นะยังมีอีกบ่
เออ บ่ข่อยก็ว่าสิซื้อแนวนั้นนำอยู่
อ๋อเนี่ย
น่ากินน้ำแนวมาม่าปลากระป๋องนี่นะ
ปงมาม่าปลากระป๋องเพราะว่าพอได้
โดยพอได้พอได้ตื้มกันใส่กัน
เกมเนาะ ไปเติมใส่ดีเต็มแอดบาทนี่
โดย
อ๋อ ป่ะป่ะเขาอยู่โฮมได้
โอ้พี่ฮ้อน
ยังอะไร
แล้วเนาะ
ฮ้อนๆแหมๆตาลายเลย
อ๋อตาลายแท้นี่
เขามาคือมืดเลยบาทนี่
เนาะ อ๋อตอนนี้เอาลูก กองไปนั่นแจกแล้วนี่
ฮ้อนดีเนาะนี่
เฮ้ยบิวได้ใช่ลูกใช่พันเลย ฮะ บอกใช่พันเลย
เลฉัน
ใช่ ไอ้บิว อืมใช่สบายใช่ลูก สบายยังบ่ตื่นบ่
จ้อยบ่
ฮะ
เออ
คือสิโหบๆลง
ไปโรงเรียนบ่ค่อยกินข้าวอย่าเล่นลูก
ช่วงนี้ผมเอ้ยจะเล่นเนาะช่วงนี้ผมกินข้าวแล้วผมค่อยกินข้าวได้
อืม บ่ค่อยกินข้าวกินน้ำอ่ะสันบาทงเมบาดนี้ ถึงคิวเจ้าก็ได้บาดนี้ไหม เปลี่ยนคิวกันได้ค่อย
แจ้งอยู่บ่ภาพได้อยู่บ่
ได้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 
ได้อยู่ได้อยู่
จะได้อยู่บ่เอาหมอง
ได้อยู่
โอเค
แบบจักอะไรเดี๋ยวนี้อยู่แจ้งก็คือแบบมัวๆ
มัน
เพราะว่าเขาออกแดดแดด
เนาะ ออกแดดเนี่ยมันมืดเลย
ออกเข้ามาบัดนี้ ตาลายเลย
น่ะคือมืดขึ้นยังไปเลย
ไม่แต่แพงเนาะไม่บ่ดีเนาะ
ซื้อใหม่ มันบ่แพงเนี่ยห้าพันปลาย
บ่เป็นแต่แพงเป็นแต่ฮักกันนะ
อืม
น้อยนะ
เสียงมันก็ดีเลยแหละยี่ห้อเดียวกันแต่ว่ามันสิน้อยกว่า
นอนเดียวกันแต่รุ่นน้อยเนาะ
แม่
เป็นรุ่นใหญ่รุ่นตะกี้นี่
ตายแล้วของข่อยนี่นะ ดอกเอาละ
ก่อยกันบัตรบัตรเข้าบัตรบ่เข้า
แม่มันตายแต่ลูกมันยังอยู่
<laughs> แบบบางที่สากกันบางที่กับหาบอลขยับนี่มันบ่เข้าตะกี้หันได้
ตัวตัวอันอันนั้นเฮานำบ่มันตายนะ
แม่มันนะแม่ตัวเสียบ
โอ
แม่ใหญ่ตัวเสีย้บ
นี่นะตัวเสียบนี่แม่
ตัว
แม่
ตัวนี้อันนั้นแล้วก็แล้วแล้วเนาะ
หมามือเอ้ยหอยพี่น้องเอ้ยไป่ะเนาะบัดนี้ ได้เอาเข่าขึ้นรถบอดี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โด ยโดยโดย
เศร้าหาสอบสอบละ หาโลมันตกอยู่จักโล
สองห้าสอง
เศร้าหาสอบ
ห้าห้าคูณสองห้าเนาะ
แม่
เอาไปเลยคูณห้าคูณ สองห้า ร้อยสองห้าโลบ่
หน่อยเศร้าหาโล
แม่นเลยเออร้อย
โอ้
ร้อยสองโล
สองห้าโลแต่ว่ามันเป็นของเป็นข้าวอย่างดีเนาะมันก็สิแพงนิดนึง
แม่น
เขา
เบิดหมอเบิดหลายถึงแอมบ่
เป็นเงินบาทห้าพันพอดีจะเป็นเงินกีบสามล้านอยู่ห้านมันนี่หมาดบานนี่
โอ้โห
สามล้านสามล้านอัน
ชื่อ
สามล้านเท่าไรก็วานนี่
อืม
แต่ว่าพี่เพิ่นนั้นพอดีตกอยู่ห้าพันพอดีสอบหนึ่ง
อืมอืมอืม
แสนแสนสี่สิบเจ็ดสอบหนึ่งเกือบแสนห้า
แม่ มันแพงนะ
แม่
ข้าวมันก็ขึ้นในเนาะข้าวนี่เดี๋ยวนี้เนาะ
สองร้อยปลาย
แพงแพงเขาเพราะว่าทั้งพี่เพิ่นให้เอาตัวนี้เลยว่าไปแจกง่ายเรียกว่าจะเอาถุงละโลแต่ว่ามันบ่มีเพราะยังไงบอดี้ไปแจก
สองร้อยกว่าบาท
แม่น
มูลหลายหมู่บ้าน
หลายหมู่บ้าน
งานพอได้ทั่วถึงกัน
ทั่วถึงกันเนาะ
แต่นี่ก็เพื่อเบิดนี่ก็อาทิตย์หนึ่ง
เจ้าเจ้าเจ้า
ทีได้เศร้าหาศพ
<laughs> พอดี
เศร้าเศร้าหาหลังคาเฮือนเลยนะแบบ
เออ แม่น
ยายไปเพราะอันนั้นแก้ไขเรื่องเรื่องต้นก่อน
เจ้า เจ้าเจ้า
ก็สุดแล้วแต่บอดี้บัดนี้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าสิไปเบิ่งตัวจริงก่อน
โอ้ย เบิ่งตัวจริงอีกเทื่อนึง อ่ะบัดนี้ก็มีทางที่เพิ่นได้ฝากเงินมา ปัจจัยเนาะ จงมาคือสิดอก
อืม
<laughs>
ฮะ
โอ้ยว่าพอดีเนาะ
โอ้มามา
โอ้ย
<laughs> จก
ล่อให้ก็ดีใจบ่หรือว่าจะได้
จกเออจกมาให้เห็นปานนี้ว่าจกคือเนาะ
ก็คือสิดอกเนาะ
โอ้
ฮะพี่เพิ่นก็ได้ฝากเงินมา ให้ค่าน้ำมันเนาะ
อืม
ให้ทางบอดี้หนึ่งพันบาท
โอ้โดยขอบใจหลายๆเด้
โดยได้เติมน้ำมันเพิ่นว่า
อ
ได้
กับสบุนหนึ่งพันบาทเนาะ
โดยโดย อืม
โดยก็ขอมกขอบใจพี่ละลายเด้อเนาะ
โดยขอบใจหลาย
เบิดทั้งมวลกับทั้งข้าวทั้งเงินก็เป็นของทั้งพี่สิริวัลอยู่ทางประเทศไทยเด้อบอดี้เด้อเนาะ
ๆอื
โดยมีแต่ฝากขอมกขอบใจฝากบุญขอบคุณเพิ่นอยากทำบุญย้อนดังมันเกิดเนาะ
มโดยโดยจ้ะ โดยโดยเนาะทางบริเองก็เนาะขอขอบมกขอบใจหลายๆทางอันพี่ศิริวัลเนาะก็ได้ยินชื่อเสียงเพิ่นแต่โดนๆแล้วแหละบริก็ได้เพิ่นก็
โดย โดย
สดซอยพี่น้องเฮาทางเหนือก็หลายเนาะ
แม่น
ให้ทางบ่าวตูนบ่าวหยังแม่นแล้วว่าตอนนั้นก็ได้
ว่าบุญ
แม่นบ่ตูนบ่บุญแม่นเบิดเลย
เนาะเออ
ว่าบุญ
หลายคนเพิ่นก็ได้เอาให้
หลาย
บุญค้ำน้ำสู้บุญค้ำน้ำส่งเด้อเอ้ยเด้อให้ เอ่อมีแต่สุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเนาะ อ่าอย่าเจ็บอย่าจนปรารถนาสิ่งใดก็ให้เอื้อยได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะอ่าฮอดครบรอบจักปีเลย
บ่ได้ถามเพิ่น
<laughs> เอาก็ให้
เพราะว่าปีกายนี่ไปเป่าอยู่บ้านสตาสตาทอง
เออ
อืมเจ้าเจ้าเจ้า
ปู่วนาเพกนะ โดยปีนี้ได้บ่ได้เป่าให้พี่เพิ่นเป็นไข้
โดยก็
แม่น
<laughs> ก็ Happy Birthday ย้อนหลังเด้อพี่เด้อให้อยู่ดีมีแฮงเนาะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยต่อไปโดย
โดย โดย ส
อ่า
สา
าธุเนาะ
ธุเนาะ โดยโดย
โดย อันนี้ก็มีแต่ฝากทางบอดี้บัดนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
ตอนดำเนินการต่อไปทาง
เอ่อ ก็ติดตามเบิ่งนำกันพู้นแหละเนาะอืม
ตามน้ำกัน
แม่น
อยู่ทางลาวใต้เคยแต่เล่ายังลาวเหนือบ่
เหนือ
สิ
แล้ว
เหนือสุด
<laughs> เหนือสุดวันนี้เป็นลาวใต้บัดนี้
อืม
ก็เคยไปเทื่อนึงบ่ลีก็ไปกับบ่เตียงตอนนั้นแหละแต่ว่า
เออ
อืม
แต่ว่า
ตอนนั้นไปหลายได้เนาะ
ไปกับบ่าวบุญเด้
นั่นแหละไป
สามคัน
สามคันเลยแหละตอนนั้น
แม่น
บ่บุญบ่ตูนบ่ยาวบ่เตียงน้องเมฆตอนนั้นฮะ
แม่นไปหลายคนตอนน่ะ แม่น
แต่ว่า
แต่ว่าช่วงนั้นเรายังบ่ทันจักทางเลยก็พากันไปมีแต่ขับรถเบิดมื้อเว้นไป
แต่ว่านี่หันไปนี่สิมีคนพาไปบ่
เออ
แม่นมีทางบ่าวนงทีมงานเพิ่น
อืม
เออ
เพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันแหละเพิ่น
โดยโดย
คนในพื้นที่ซั่นซะ
เออก็ดีดีดีเนาะ
บ่
เออ
บ่นุ่งที่พาบ่เตียงไปนี่บ่
แม่นแม่นแม่นได้ประสานเพิ่นไว้เรียบร้อยแล้ว
อืมโดยโดยดีแหละเพราะว่าสิได้มีคนนำพาถ้าไปก็เฮาบ่ฮู้เฮาก็สิไปบ่ถึก
เพิ่นก็
ก็เสียเวลาซื่อแหละ
แม่น
เสียเวลา
แม่น
ขับรถไปเรื่อยๆ
แม่น
เออ
คือไปช่วงนั้นก็เสียเวลาหลายอีหลีไปช่วงนั้นมัน
แม่น
อืม
ทางบ่าวเพิ่นก็บ่ค่อยจักหมู่บ้านที่ว่าเพิ่นเอ่อพี่น้องเราผู้
แม่นหมู่บ้านไหนที่รายดูดอันกอกใหญ่ๆนะ
ดูดกอกยาใหญ่
แต่ว่า
เออ
โอ้กอก
ทางใต้
ที่ว่าบ่เตียงไปน่ะ
ยาใหญ่พูดแล้วทาง บ่อยากจื่อชื่อบ้านและทาง
เจ้าก็ได้ไปบ่
ไปไปไปเห็นอยู่
อ๋อ
เออแต่อยู่อยู่แถวนั่นแหละแถวเมืองเมืองท่าแตงอะไรแขวงเซกองนั่นแหละมันเป็นหมู่บ้าน
เออ เป็น
กระปุกกระปิก
ผู้แซ่บผู้สาวก็คือว่า
ดูดดูดเบิดดูดเบิด
เนาะ เออเป็นประเพณีเพิ่นเนี่ยดีบ่เนาะ
เป็นประเพณีของเพิ่น
ตรงนี้เด็กนิดหน่อยยังดูดได้
เออ นั่นน่ะ
เอ้มันดูดนะ
แบบเป็นฮีต
แต่ว่าเขาถ่ายลายบ่ได้มันมันผิดกฎ YouTube
แมน
ถ่ายให้เบิ่งบ่
อืม
เอาไอ้เป็นฮีตของเพิ่นหรือว่าประเพณีของเพิ่นน่ะเนาะ
ได้ ดูดอะไร
อืม
ดูเด็กๆนิดหน่อยก็ต้องดูดูดนำกันนะ
โดย แล้ววันนี้หันเจ้าสิถามว่าเนี่ยอยู่นี่บ่เดินไปถ่ายอยู่ซิโน
ก็ ก็สิคุยบ่เตียงก็ยังสิเว้านำบ่เตียงอยู่เลย น่าจะเดินทางช่วงค่ำๆสิได้ออกไปนอกพุ่นแล้วสิ
โอ้อันนี้
อืม
ไปเก็บเวียกเก็บงานใกล้ๆแถวนี้ท้า
อืม
นะ
โดยโดย ก็สิไป
สิได้สิได้เดินทาง
ว่าสิไปเยี่ยมอ้ายนั้นอยู่ อ้ายอันหยังไอ้อะนะ
ให้อาดบ่
อื
ไปมื้อนึงไปเธอเดียวมื้อนะ
ม
แม่น
แล้วส่งมาอยู่กินนี่กันส่งมาหาอยู่
เป็นจังไรเรื่องราวของเราที่ดินที่ดอนบ่ดี
ที่ดินนั่น
ที่ว่า
ที่ดินที่สิไปซื้อหมู่บ้านนี่เขาเจ้าเว้าง่ายๆเลยเขาเจ้าเอาไปจำ
อื
เอาไปจำแหละ
ม
อืม
เป็นคล้ายๆว่าที่ดินคือบนบ้านเฮานี่เป็นมีเป็นใบตาดินใหญ่อยู่นำในบ้านสินะสมมุติว่าหั่นนะ
ขอบ
โดย
และ
ทอง
แม่นครอบทองนั่นมันดินดินของรวมนะ
เออใบเดียวไปซั่นเนาะเออ
แล้วในบ้านนั่นเอาไปจำแต่เฮาเพิ่นน่ะห้ามเคลื่อนไหวจำอยู่ธนาคารธนาคารอายัดไว้แหละ
โอ้ อืมอืม
อ๋อ
แล้วเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้บัดนี้
เนาะ
แต่กี้นั่นบ่รีบ่จักว่ามันเป็นแนวนั้นเพราะว่า มีแต่ทีมงานเข้าไปบ่เชียงเพิ่นเข้าไปก็ เพิ่นก็ถามว่ามันแต่กี้บ่มันบ่มีปัญหาหยังหั้นนะพอเข้าไปคุยรายละเอียดแล้วแล้วมันบ่
อืม มีปัญหาเลยแล้ว
บัดที่เอาแห่แล้วมัน
บ่ผ่านบ่ผ่าน
เนาะ
บ่ผ่าน
บ่ผ่าน
อืมเพราะว่าทีมไอ้ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ส่งมาว่าได้ถามถามเรื่องอันที่บ่บ่เสียงซื้อ
แม่นแม่น
เสาแล้วก็ซื้อบล็อกซื้อแห่ซื้อทรายไปแหละ
แม่นชื่อแห่ทรายน่ะ
แม่น
เพิ่นว่า คือเป็นจังซี่หั้นนะเขาก็ได้ว่าบ่ฮู้เหรอ
โดย
เออโอเคเดี๋ยวให้ป้าพาไปปะ
อื ม
โดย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 
อ่าไปไปไป
<laughs>
โอ้โดยโดยป้าสันน้องพิง
เออแล้ว
อยากแอบแอบแน่เสียงแม่ก็เป็นเปลี่ยน ไปเรื่องไออาจก็สิประมาณนี้เนาะ
เลยเออ เดี๋ยวก็ไปถามข่าวแล้วดื่มก็ได้บ่ดีก็คันว่ามีคันทันก็สิไปแวะหาแล้วอยู่
โดย พังเบิ่งอะไรบ่ดีเอ้ยเสียงนี่แหละ สิบ่รอดอันนี้
<laughs>
ไปซั่นก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเด้อบ่ดีเด้
โดยเอ้า ผมขอบใจหลายๆเด้อทั้งเอื้อยและก็ทั้งสาวบุญเนาะที่มา
อ
ส่งบุญต่อให้ให้ได้บุญได้กุศลนำกันหลายๆเนาะโดยโดยช่วงค่ำๆพู้นแหละบ่ลีก็สิได้เดินทาง
โดย
<laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดย โดยอ่ะสบายดีเนาะ
เออ โดยโดยโดย
โดยป่ะ อ่ะเนาะกะโอเคไปพี่น้องไอ้สำหรับคลิปนี้ทางสบุนกะ ได้มอบข่าวให้ทางบอดี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้โชคดีในทีมงานเนาะได้ไปแจกจ่ายกะน้ำกันก็บ่ยาวอะไรพ่อพี่น้องเอ้ยไปน้ำกันเนาะ กะจังไดเนาะทางสบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณทางพี่สิริวัลย์หลายๆเด้อพี่เด้อก็ขอให้พี่ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อย่าให้เจ็บให้ไข้เด้อเด้อเด้อเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่หลายๆเด้อว่าเอื้อยที่เอื้อยได้ เชื่อเนื้อเชื่อใจทางสบุญตลอดมาตลอดไปเฮ้ยพี่น้องเอ้ยได้วางใจให้ทางสบุญเป็นสะพานบุญให้ตลอดมาตั้งแต่สบุญเริ่มเฮ็ด YouTube เนาะ ทั้งพี่เพิ่นก็บ่เคยป้าเคยถิ่มเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเคยซอยมาตลอดเลยก็ขอขอบคุญขอบคุณนายเนาะก็ สุขสันต์วันเกิดย้อนดังอีกเด้อเอ้ยเด้อเด้อพี่เด้อเนาะ เพิ่นก็อยากทำบุญอีกเฮ้ยพี่น้องเอ้ยก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปีนี้แล้วบ่ฮู้ว่าจักปีแล้วเนาะแต่ว่าจังไดก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนในครอบครัวขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อพี่เด้อ ก็ แผ่นดินไหวที่ผ่านมาพี่เพิ่นก็ว่า อันยังเกาะดินน่ะทะเนือนน้อยนึงเพิ่นว่า แต่ว่าทางหมอพี่เพิ่นนั่นก็บ่ได้ เป็นอย่างไรก็เป็นห่วงให้พี่น้องเป็นห่วงทั้งพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเนาะ หรือว่าทั้ง เอฟ ซี แล้วก็ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยทั้งสบุญก็เป็นห่วง ก็ได้ยินรับข่าวดีทั้งพี่เพิ่นว่าเออบ่ได้เป็นหยังเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่า โชคดีไปเนาะทั้งพี่เพิ่นก็ได้ส่งมาถามให้พี่น้องเอ๋ยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ที่เข้ามาฮักแพงสบุญตลอดมาตลอดไปเนาะ อ่ะคลิปนี้ท้ายสุดพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนี่แต่ว่าพอถ่าติดตามน้ำกัน จังว่าจังใดทั้งสบุญจะได้ออกไปเวียกไปงานบ่มื้อนี้ เจ็บคอยังบ่เซาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเสียงก็ยังแหบๆเนาะ ไปไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี